จ้าสวัสดีค่ะไทพี่ไทน้อง มื้อนี้แม่ตู้จะมาเฮ็ดคั่วงูสิงฉบับเยอรมัน หลายๆคนได้ฟังเราก็สิฮะแม่ตู้บิ๋มแม่ตู้บิ๋มเจ้ากินคั่วงูสิงติ สิบอกว่า ฐานะทางบ้านแม่ตู้เนี่ยเรียกว่าโคตรพ่อโคตรแม่รวยนะคะบ่ได้อยู่ในฐานะที่สิเลือกกินได้เพราะฉะนั้นมีอะไรให้กินก็กินตกลงไหมก็เคยกินค่ะเคยกินตอนนี้ก็เลยเอาหยังมาปรับเปลี่ยนเบิ่งว่ามันก็ใกล้เคียงนะ ตอนนี้ก็บ่มีให้กินแล้วค่ะงูสิงมันก็ตายเบิดแล้วเนาะ ลางคนเพิ่นกินเพิ่นก็กินเนาะค่ะเนาะบางคนบอกว่าเป็นยาโดปแต่ว่าแม่ตู้นี่กินเพื่ออยู่นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่า โคตรพ่อโคตรแม่รวย มีอะไรให้กินก็กินบ่ได้อยู่ในฐานะที่จะเลือกกินได้แต่จะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าคั่วงูสิงฉบับแม่ตู้บิ๋มอยู่ในเยอรมันมันสิเป็นทรงใดเนาะไปเบิ่งกันเลยค่ะ จ้าเดี๋ยวมาซิมกัน มาซิมคั่วงูสิงฉบับแม่ตู้บิ๋ม กินไล่ไวรัส ตอนนี้บ่าย 2กะ อย่างที่เห็นมันเงียบ <laughs> มันปิดเมืองแล้วมันเงียบ แม่ตู้ก็เลย คั่วงูสิงเลยแน่ มา ซิม รสชาติจะต้องจัดมากๆรู้สึกว่าจะจัดมากกว่า เนื้อกระทะซาดิสนะ <laughs> แล้วก็บอกว่าเผ็ดสลบ พริกขี้หนูกับบักพริกอันนี้ใส่ลงไป อื้อหือ เผ็ดมาก มาเด้อพี่น้อง มาเด้อกินนำแม่ตู้ เดี๋ยวมื้อนี้ คลิปนี้แม่ตู้ก็สิลาแค่พี่แค่น้องไป เดี๋ยวจะมาเจอกันใหม่ คงสิได้เฮ็ดคลิปเรื่อยๆ แล้วบัดนี้ เพราะว่าว่าง มนุษย์มนาหายเบิด จ้ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ คิดฮอดเบิดสู่ผู้สู่คน ผู้ใดที่แม่ตู้บ่ทันได้ไปยามค่ะ รอจักหน่อยนะคะ เพราะว่าแม่ตู้สิเอาสองบ้านไปแล่นให้ ฟิลิปปากับบิ๋มบิ๋ม เพราะว่า tongrak นี่สิต้องใช้เฮ็ดงาน เพราะฉะนั้น เดี๋ยวสิบอกไปเองว่านี่เป็นแม่ปาเด้อ นี่เป็นแม่ตู้เด้อ แม่ตู้ไปแล่น โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาเจอกัน